Just giving one, but you're telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is a habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ Menu sadah ครับรายการอาหารดีๆกับช่วงเวลาดีๆที่เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวนะครับวันนี้ก็พบกับเรา2คนอีกเช่นเคยครับผมอิมรอนฮานาฟีและเชฟอาริฟรักเกียรติครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
มาถึงเวลาในช่วงนี้ก็เป็นที่รู้กันดีนะครับว่าได้เวลาเข้าครัวไปพร้อมกับเรานะครับกับรายการ Menu sadah นะครับหลายๆท่านก็เข้าครัวกันอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เรียกได้ว่าทำอาหารกันแทบทุกวันเลยนะครับแต่ก็หลายๆครั้งที่จะนึกหาเมนูไม่ค่อยออกนะครับก็แนะนำให้ชมรายการ Menu sadah ของเรานะครับเราก็จะมีเมนู ต่างๆเมนูดีๆนะครับนำมาฝากให้กับท่านผู้ชมนะครับเรียกได้ว่าบางเมนูนั้นท่านผู้ชมก็
ครับ
ชอบทานอยู่แล้วแต่
ครับ
บางครั้งนานๆจะได้ทำสักครั้งหนึ่งครับก็นำมาฝากกันนะครับแล้วก็มาถึงเมนูในวันนี้ครับเป็นอีกหนึ่งเมนูที่น่าสนใจนะครับเรานำเอาวัตถุดิบเป็นอาหารท้องถิ่นทางภาคใต้นะครับต้นกำเนิดน่าอยู่ทางภาคใต้ของเรานะครับ
ครับ
กับวัตถุดิบชนิดนี้นั่นก็คือสตอ
ครับ
ไม่ใช่สตรอเบอรี่นะฮะเป็นสตอ เป็นเมล็ด
ครับ
เขียวๆนะครับทานนี่จะมันๆนะอร่อยอย่างผมนี่ตอนแรกนี่ไม่เคยทานเลยอยู่ทางเหนือไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะครับกับสตอแต่พอได้ลองทานดูครั้งแรกเนี่ยติดใจครับเชฟ ติดใจจนชนิดที่ว่าทานกับข้าวสวยร้อนๆแล้วก็ไข่ดาว แล้วก็กินสตอไปด้วยอร่อยมากเลยนะครับเชฟกับเมนูในวันนี้ที่เราจะเลือกนำมาทำกันนะครับโดยใช้วัตถุดิบนั่นก็คือสตอครับเป็นเมนูอะไรครับเชฟ
ครับ วันนี้ก็เป็นเมนูผสมผสานนะครับระหว่างสตอกับน้ำพริกกะปิ แต่ว่าจะเอามาผัดนะครับเป็นเมนูสตอผัดน้ำพริกกะปิกุ้งครับ
ครับ โอ้โหมาชาอัลลอฮ์เมนูสตอผัดน้ำพริกกะปิกุ้งนะครับ
ครับ
เชื่อได้ว่าเมนูนี้ต้องบอกนะครับว่าซะดะนะครับหรือว่าร้อยร้อยแน่ๆเลยนะครับกับเมนูในวันนี้เอาละครับช่วงเปิดครัวซะดะเราจะลงมือทำเมนูสตอผัดน้ำพริกกะปิกุ้งกันครับแต่ช่วงนี้ไปพบกับช่วงกินเป็นลืมป่วยกันครับ
ช่วงกินเป็นลืมป่วย สนับสนุนโดยสถาบันมาตรฐานฮาลาลแห่งประเทศไทย
بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله.
ผักแว่นจัดเป็นเฟิร์นน้ำชนิดหนึ่ง ชอบขึ้นตามชายตลิ่ง หรือที่แฉะที่น้ำท่วมขัง หรือมักจะพบเป็นวัชพืชในนาข้าว ผักแว่นมีลักษณะลำต้นเป็นก้านยาว เลื้อยไปตามพื้น มีก้านใบยาว มีใบงอกออกตรงข้อ ลำต้น มีกลิ่นหอมคล้ายรำ เมื่อยังอ่อนมีสีเขียว ตอนแก่มีสีน้ำตาล มีขนอ่อนปกคลุม ใบเป็นใบประกอบ มีใบย่อยอยู่4ใบ รูปร่างแบบสามเหลี่ยมลักษณะคล้ายลิ่มค่ะ ผักแว่นอุดมไปด้วยคุณค่าทางสารอาหารมากมาย เช่น โปรตีน แคลเซียม ฟอสฟอรัส เหล็ก ไนอาซีน วิตามินซี และเบต้าแคโรทีน ต้นของผักแว่นมีสรรพคุณทางยา โดยสามารถใช้รักษาแผลในปากได้ ช่วยระบายความร้อน ดับพิษไข้ แก้ร้อนใน กระหายน้ำ นอกจากนี้ใบสดของผักแว่นยังสามารถนำมาใช้เป็นยาภายนอก เพื่อช่วยในการรักษาแผลเปื่อย แผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกได้ดีทีเดียวค่ะ ผักแว่นนิยมนำมาปรุงเป็นอาหารที่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับเด็กและผู้สูงอายุ เพราะเมื่อนำผักแว่นมาปรุงอาหารแล้วจะมีลักษณะอ่อนนิ่ม ทำให้รับประทานง่าย โดยมากมักจะนำมาปรุงเป็นแกง หรือนำมารับประทานเป็นผักสด แกล้มกับน้ำพริกต่างๆ เช่น น้ำพริกปลาทู น้ำพริกปลาร้า น้ำพริกกะปิ หรือแกล้มกับอาหารประเภทลาบและส้มตำค่ะ
Cascaded towards his neck, for the seal of prophecy upon his back.
ร่วมส่งเสริมมาตรฐานฮาลาลไปพร้อมกับเรา สถาบันมาตรฐานฮาลาลแห่งประเทศไทย โดยคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ร่วมกับศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ภายใต้ยุทธศาสตร์ ศาสนารับรอง วิทยาศาสตร์รองรับ มุ่งสร้างฮาลาลไทยเป็นที่หนึ่งของโลก ฮาลาลไทยแลนด์ ฮาลาลเวิลด์
เชฟใส่เลยครับ
ไม่บอก อร่อยไหม
อร่อยจังครับ
อยากรู้ไหมว่าทำไมถึงอร่อย เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ที่นี่ที่ไหนครับ
นี่แหละที่มาของความอร่อย
ผงปรุงรสไก่ไทยเชฟ ผัด ทอด หมัก ยำ ทำได้หลายเมนู
นี่แหละครับคือที่มาของความอร่อย
ไทยเชฟ คู่ครัว คู่คุณ 02 968 3723 ถึง 6
เบื่อไหมกับการที่คุณทำเมนูสารพัดไข่ในแต่ละครั้งต้องใช้อุปกรณ์มากมายเช่นนี้ แต่ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเพียงแค่คุณมีเครื่องทำเมนูสารพัดไข่ทันใจที่จะทำให้คุณไม่ต้องทำใจในเวลาที่ต้องการทำเมนูสารพัดไข่ของคุณเพราะทั้งสะดวกรวดเร็วใช้เวลาเพียงเล็กน้อยเพียงแค่ 3-7 นาทีเท่านั้นก็จะทำให้เมนูไข่ทอดไข่ลวกไข่ต้มไข่ตุ๋นที่คุณต้องการเป็นเรื่องง่ายและสะดวกรวดเร็วทันใจด้วยเครื่องทำเมนูสารพัดไข่ทันใจ เราขอเสนอขายให้คุณในราคาเพียง 380 บาทเท่านั้น ฟังไม่ผิดหรอกครับโทรมาตอนนี้เลยที่ 02 530 3199 yateemtv แล้วเรื่องไข่จะกลายเป็นเรื่องง่ายๆ
หยุดนอนกรนอันตรายถึงตายได้ปัญหาเหล่านี้แก้ได้ซีนอซีนอเป็นยาบรรเทาอาการนอนกรนและลดภาระการหยุดหายใจในขณะนอนหลับมีตัวยาสำคัญคือขมิ้นชันขมิ้นอ้อยไพลอบเชยกระทือเจตพังคี สนใจติดต่อโทร yateemtv 02 934 3160 ถึง 62
หากคุณกำลังมองหาอะไรที่สะดวก รวดเร็ว ง่าย ไม่ยุ่งยาก ต้องนี่ Magic Bullet เครื่องปั่นอเนกประสงค์ ไม่ว่าจะเป็นเมนูอาหารประเภทใด Magic Bullet ช่วยคุณได้ เพียงแค่ใส่สิ่งที่คุณจะปั่นลงไป ปิดฝา แล้วก็กดเบาๆ ภายในเวลา 10 วินาทีเท่านั้น การเก็บทำความสะอาดก็ง่าย ไม่ยุ่งยาก และยังมีคุณสมบัติทนทานกับความร้อนอีกด้วย Magic Bullet 1 ชุด ในราคาเพียง 1,900 บาท พร้อมอุปกรณ์เสริมอีกมากมาย สั่งซื้อโทร 02 530 3199 เลือกชีวิตง่ายๆ เลือกใช้ Magic Bullet
เครื่องข้าวหมกสดสูตรเด็ดสูตรพ่อตาจากฟาริดาเครื่องเทศมาแล้ววันนี้ให้คุณอิ่มอร่อยได้ทั้งครอบครัวเสมือนมีพ่อครัวใหญ่มาทำให้ถึงที่บ้านเครื่องข้าวหมกสด1ซองสามารถทำได้ถึง30จานพร้อมวิธีการทำที่ง่ายแสนง่ายพร้อมส่งให้คุณถึงที่บ้านแล้ววันนี้โทร 0816142826 เครื่องข้าวหมกสดสูตรเด็ดสูตรพ่อตาจากฟาริดาเครื่องเทศ
แนวทางของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถือเป็นต้นแบบของมนุษยชาติที่ครอบคลุมเรื่องการดำเนินชีวิตทั้งมวล รวมถึงเมื่อยามเจ็บป่วย ท่านได้แนะนำยาที่รักษาได้ทุกโรคยกเว้นโรคตายนั่นก็คือ ฮับบะตุสเซาดะ จากกระแสตอบรับเป็นอย่างดีทำให้วันนี้ฮับบะตุสเซาดะของ yateemtv มียอดจำหน่ายถล่มทลาย ถึงวันนี้ yateemtv ขอแบ่งปันโอกาสดีให้ผู้สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ พร้อมรับเงื่อนไขพิเศษ ฮับบะตุสเซาดะ3กระปุก 1,000 บาท 20 กระปุก 6,000 บาท สั่ง 100 กระปุก ลดเหลือกระปุกละ 270 บาท เท่านั้นยังไม่พอแถมป้ายโฆษณาตัวแทนจำหน่ายอีก1แผ่นและช่วยโปรโมทสถานที่จัดจำหน่ายผ่าน yateemtv โอกาสดีมีไม่มากรีบติดต่อด่วนโทร 02 530 3199 02 530 3199
ช่วงเปิดครัวซะดะ สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสไก่ไทยเชฟ ผัด ทอด หมัก ยำ ไทยเชฟ คู่ครัว คู่คุณ ร้านอาหารบ้านปี้เฮือนน้อง ขันโตกมุสลิมเชียงใหม่ สำรองที่นั่ง 081 595 8810 ฟาริดาช็อปเครื่องเทศ และฟาริดาช็อป ฮับบะตุสเซาดะห์น้ำมันสกัดแท้ 100%
ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงเปิดครัวซะดะนะครับ วันนี้เราจะเปิดครัวทำเมนูอร่อยอร่อยให้กับท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ กับเมนูในวันนี้นะครับ เป็นการนำเอาวัตถุดิบท้องถิ่นจากทางภาคใต้ของเรานะครับ นั่นก็คือสตอนะครับ มาปรุงเป็นอาหารอร่อยๆกันนะครับ เมนูในวันนี้ ชื่อเมนูว่าอะไรนะครับเชฟ
สตอผัดน้ำพริกกะปิกุ้งครับ
สตอผัดน้ำพริกกะปิกุ้งนะครับ เชื่อว่ารสชาตินี่ต้องถูกใจท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวให้เชฟแนะนำก่อนครับว่าที่เชฟเตรียมมาในวันนี้มีอะไรบ้างครับ
ก็มีกุ้งนะครับ อันนี้แกะเปลือกถอนหางด้วยนะครับ แล้วก็ผ่าหลังเอาไส้ดำออกไปนะครับ แล้วก็จะมีน้ำซุปน้ำมะนาวนะครับพริกชี้ฟ้า
อืม ครับผม
นะครับแล้วก็จะมีสตอนะครับกะปิ
อืม
นะครับ แล้วก็จะมีซอสหอยนางรมนะครับ กระเทียมแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับ
อืม
แล้วก็มี พริกขี้หนู น้ำตาลปี๊บ น้ำมันพืชแล้วก็ผงปรุงรสครับ
راح كل اللي كان في بالي لما ابتسمت لي مولاي، قشعرتني ما حكيتي ما أقول.
และนี่ก็คือเครื่องปรุงและวัตถุดิบทั้งหมดที่เราจะใช้กันในวันนี้นะครับเอาละครับในขั้นตอนแรกจะลงมือผัดเลยไหมครับเชฟ
ครับเราก็จะมาตำ น้ำพริกกะปิก่อนนะครับ
ตำก่อนเลยนะฮะ
ใช่ครับ
อันนี้ผมช่วยเชฟตำแล้วกันนะครับ
ก็อาจจะใช้
ประจำตำแหน่งนะฮะ
นะครับก็มี กระเทียมนะครับแล้วก็
ครับผม
พริกชี้ฟ้านะครับแล้วก็มีพริกขี้หนูด้วยนะครับ
พริกชี้ฟ้า ตำก็คือเหมือนตำน้ำพริกกะปิทั่วไปเลยใช่ไหมครับเชฟ
ใช่ครับเดี๋ยวให้คุณวิศวะตำกระเทียมก่อนละกันนะครับ
ได้เลยครับบิสมิลลาห์ ตำเข้ามานะครับก็ใส่กระเทียมประมาณนี้นะฮะ นะครับแล้วก็ใส่ พริกชี้ฟ้าด้วยนะฮะ
แล้วก็ใส่พริกขี้หนูลงไปด้วยนะครับ
นี่พูดถึงทำทีเดียวนี่ได้2เมนูเลยนะครับเชฟได้น้ำพริกกะปิด้วยนะครับแล้วก็ผัดสตอของเราด้วยนะฮะ
ครับ
ก็ใส่ เชฟใส่พริกขี้หนูมาเพิ่มด้วยนะครับใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็อยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมครับโขลกให้ละเอียดเลยนะฮะ
ครับ ครับพอตำจนละเอียดได้ที่แล้วเราก็จะใส่
ใส่กะปิเลยนะครับ
กะปิลงไปเลย นะครับ
กะปินี่ก็ใช้บี้เอาก็ได้นะฮะ
ครับ
กะปิก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ ประมาณนี้นะครับ
มะนาวนะครับ
น้ำมะนาวนะฮะ เราต้องปรุงรสชาติให้เข้มกว่ากะปิน้ำพริกกะปิทั่วไปนะครับเชฟหรือว่าปกติเลย
ปกติเลยครับ
ปกติเลยนะฮะ น้ำตาลปี๊บนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเชฟ
ครับประมาณนี้เลย
ทีนี้ยังไงต่อครับ
ผัด
ลงมือผัดกันเลยนะครับเอาเลยครับเอาละครับทีนี้ผมก็กลับมาตำแหน่งเดิมแล้วนะครับมาเตรียมตัวที่จะลงมือผัดกันแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ผมติดไฟเลยนะฮะ
ครับ
บิสมิลลาห์
น้ำมันพืชนะครับใส่ลงไป
น้ำมันพืชนะฮะใส่ไปเลยนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ นี่เราต้องผัดอะไรก่อนครับเชฟ
ผัดน้ำพริกนะครับ
อ๋ออันนี้พริกลงไปผัดกับน้ำมันแบบนี้เลยนะฮะ
ใช่ใช่
นะครับ บิสมิลลาห์ พอกะปิเขาลงกระทะนี่กลิ่นหอมขึ้นมาเลยนะฮะ ผัดนี้ต้องผัดนานไหมครับเชฟ
ไม่นานครับผัด
ไม่นานนะฮะ
ครับ ก็ ใส่สตอลงไปเลยนะครับ
นี่วัตถุดิบหลักของเรานะครับสตอ ชอบมากชอบน้อย ใส่ได้เลยนะครับสตอนี่เขาบอกจะมีเป็น2,000ใช่ไหมครับเชฟถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ครับ
เขาจะมีแบบเม็ดเล็กเม็ดใหญ่
ครับ
มันจะมีแบบ กลิ่นฉุนกับไม่ฉุนนะแต่
อืม
ผมจำชื่อไม่ได้อะ แต่รู้สึกเม็ดเล็กนี่เขาจะเรียกสตอนกหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะฮะ
ครับแล้วก็เราเติมน้ำซุปลงไปนิดนึงนะครับ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวให้เขาเดือดนะครับ
พอใส่สตอไปก็จะมีกลิ่นสตออ่อนๆโชยขึ้นมานะฮะ
ก็ สำหรับกุ้งนะครับจะเปลี่ยนเป็นไก่ก็ได้นะครับเป็นเนื้อก็ได้หรือว่าจะเป็นพวกปลาก็ได้เหมือนกัน
อืม ครับผม
แต่ถ้าเกิดแนะนำจะเป็นถ้าเกิดจะทำปลานะครับก็เอาปลาไปทอดก่อน นะครับแล้วค่อยเอามาทำ
อืมครับ เป็นไงครับเชฟพอจะได้หรือยังเอ่ย
ก็ผัดไปสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้เขา น้ำแห้งลงไปกว่านี้นิดนึง
ครับผม
อันนี้ใส่กุ้งลงไปเลยนะครับ
ครับบิสมิลลาห์ จริงๆนี่สตอกับน้ำพริกกะปินี่ก็อร่อยแหละนะครับเชฟยิ่งเอามาผัดรวมกันแบบนี้นะใส่เติมกุ้งเข้าไปด้วยนะครับอัลฮัมดุลิลลาห์มาชาอัลลอฮ์ข้าวสวยร้อนๆนะครับเชฟ นะครับนี่ก็มาถึงขั้นตอนการปรุงรสกันแล้วนะฮะ
ครับซอสหอยนางรมนะครับ
ใส่ซอสหอยนางรมไปนะครับ
ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็จะเป็น
ครับผม นี่คือ
ซีอิ๊วขาวนะครับ
ซีอิ๊วขาวนะฮะ ผัดจนให้น้ำเขาขลุกขลิกหน่อยใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับผม ผมว่ากุ้งก็น่าจะ
ครับ
ได้ที่แล้วนะครับ
ก็ปิดไฟเลย
ปิดไฟเลยนะครับ เป็นไงครับเชฟ
ครับ
กลิ่นหอมเลยมาดูควันนะ โชยไปบ้านข้างๆแล้วนะฮะ
ครับ ก็ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะครับโอ้โหเรียบร้อยครับกับอีกหนึ่งเมนูง่ายๆจากรายการ
ครับ
Menu sadah ของเรานะครับกับเมนูในวันนี้ครับ อะไรครับ
สตอผัดน้ำพริกกะปิกุ้งครับ
สตอผัดน้ำพริกกะปิกุ้งนะครับเดี๋ยวเรามาจัดจานพร้อมเสิร์ฟกันครับเอาละครับทีนี้เราก็เหลือขั้นตอนสุดท้ายนั่นก็คือการจัดจานนะครับวันนี้เชฟก็เตรียมมาเป็นจานทรงกลมนะครับเอาละครับเชฟ
ครับ
เชิญครับ นี่ก็มาถึงอีกหนึ่งขั้นตอนของ สำคัญของการทำอาหารกันนะครับ บางครั้งอาหารอร่อยแต่จัดวางไม่สวยก็ดูไม่น่าทานนะฮะ นี่เชฟคัดกุ้งมาวางเลยนะฮะ วันนี้อาหารไทยนะฮะ อาหารท้องถิ่นของไทยเราตกแต่งมาแบบ สไตล์แบบอาหารภัตตาคารเลยนะครับเชฟ เอาละครับ นี่เชฟมีผักอะไรครับเนี่ยเชฟมาวางเนี่ยฮะ
ผัก
ถั่วงอกใช่ไหมเนี่ย
<laughs> คล้ายๆถั่วงอกอะครับ ชื่อผักไควะเระ
ชื่อผักไควะเระ
ครับ
เป็นผัก ชื่อเขาต้องเป็นผักญี่ปุ่นแน่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็มีเป็นพริก ชี้ฟ้าสีแดงนะฮะ
ครับ
ทำเป็นดอกไว้ วางกลางจานเลยนะครับ
ครับ
เอาละครับพร้อมเสิร์ฟครับอีกหนึ่งเมนูนะครับ กับเมนูในวันนี้ที่มีชื่อว่า
สตอผัดน้ำพริกกะปิกุ้งครับ
ครับเอาละครับช่วงหน้าช่วงสะดะชวนชิมนะครับเราจะมาลองชิมกับเมนูในวันนี้กันครับ
راح كل اللي كان في بالي لما ابتسمت لي مولاي، قشعرتيني لما حكيتي.
الصلاة السلام عليك يا رسول الله.
และพบกับสินค้าคุณภาพราคาพิเศษ กับวิทยากรประจำรายการ 1440 เปลี่ยนมุสลิมไทย ทาง yateemtv อดีตเลขาธิการอาเซียน ดร.สุรินทร์ พิศสุวรรณ
Thailand will not have our national car. นโยบายของเราคือเปิดกว้าง เพราะสิ่งที่เป็นห่วงก็คือการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ จะได้ประโยชน์ไม่เต็มที่จากอาเซียน มันเป็นจุดแข็งแต่มันก็กลายเป็นจุดอ่อน Something is wrong. ไทยคือเศรษฐกิจใหญ่อันดับสองของอาเซียน เพราะเรากำลังพูดถึงอนาคต เรากำลังพูดถึงการสร้างคนเพื่อประชาคมอาเซียน
สองเล่ม เรื่อง อาเซียนรู้ไว้ได้เปรียบแน่ และความสำเร็จไม่มีข้อยกเว้น
ช่วงซะดะอฺ
Just giving one, but you're telling everyone you meet.
ชวนชิม สนับสนุนโดย ร้านอาหาร ฮาลาลคิทเช่น
You always talking about it.
หนองจอก
I guess doing good thing is a habit.
น้ำดื่ม ศรัทธา น้ำสะอาดจากศรัทธาชน
Everybody has one right duty, just giving one, but
ซีนอร์ บรรเทาอาการ นอนกรน
กลับเข้าสู่ช่วงซะดะอฺชวนชิมนะครับ เมนูในวันนี้ต้องบอกว่าร้อยแน่ๆเลยนะครับ <laughs> กับเมนูจากวัตถุดิบทางใต้นะครับนั่นก็คือเมนูอะไรนะครับ
ครับ สตอผัดน้ำพริกกะปิกุ้งครับ
สตอผัดน้ำพริกกะปิกุ้งนะครับ และได้เห็นเชฟจัดมาในจานในวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่เคยเห็นผัดสตอที่ไหนนะครับ ตกแต่งจัดจานออกมาแบบนี้เลยนะครับ และเชฟตกแต่งมาแบบนี้ยิ่งทำให้ดูน่าทานมากยิ่งขึ้นแล้วครับ แล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับเมนูผัดสตอของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ
ครับ
เอาละครับ ทีนี้ก็จะมาถึงขั้นตอนสำคัญของเมนูในวันนี้แล้วนะครับ ก็คือการลองชิมกันดูนะครับ
ครับ
ผมก็มีตักสตอมาด้วยนะครับ แล้วก็เป็นเนื้อกุ้งนะครับ แล้วก็ตัวน้ำพริก
ครับ
กะปิของเรานะครับ ขออนุญาตนะครับ บิสมิลลาห์มาชาอัลลอฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ กับเมนูในวันนี้ต้องบอกว่า รสชาติเนี่ยไม่เหมือนกับ น้ำพริกกะปิซะทีเดียวนะครับเพราะน่าจะเป็นจากการที่เรามีปรุงรสชาติเพิ่มนั่นก็คือ
ครับ ใช่ครับใส่น้ำมันหอยกับซอสปรุงรสไป
ครับผมก็จะเป็นรสชาติคือ
ครับ
จะเป็นรสชาติที่บอกว่าสามารถทานคลุกกับข้าวทานได้เลยนะครับ
ใช่ครับ
ถือเป็นรสชาติที่อร่อยเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ส่วนตัว ของสตอนะครับถ้าสตอเรากินสดๆรู้สึกว่ารสเขาจะมีกลิ่นฉุนกว่านี้นะครับกลิ่นเขาจะแรงกว่านี้แต่พอเขาโดนความร้อนแล้วรู้สึกว่า
ใช่ครับ
รส รู้สึกว่ากลิ่นของเขาอ่ะจะเบาลงนะครับแต่ความมันความกรอบของตัวสตอนี่ยังคงเดิมนะครับยังกรอบแล้วก็ยังมันอร่อยเหมือนเดิมนะครับกับตัวสตอแล้วก็จะมีกุ้งด้วยนะฮะ
ครับ ครับ
กุ้งก็จะได้รสชาติของเนื้อกุ้งแล้วก็เข้ากับตัวน้ำพริกกะปิที่เราลงไปผัดในกระทะเป็นอย่างดีนะครับได้เป็นข้าวสวยร้อนๆนะครับเชฟ เป็นเมนูอันนี้จานเดียวเลยก็ได้เลยนะครับหรือจะ
ครับ
มีเป็นไข่ดาวเพิ่มสักฟองหนึ่งก็อัลฮัมดุลิลละห์เลยนะครับ
หรือจะเอาข้าวคลุกลงไปผัดเลยก็เป็นข้าวผัดสตอน้ำพริกกะปิอีกเมนูหนึ่งได้
ได้เลยใช่ไหมครับ แล้วเป็นไงครับรสชาติของเมนูในวันนี้ครับเชฟ
ก็ครับก็ถ้าเกิดว่าต้องการ อยากจะให้เผ็ด มากกว่านี้ก็เติมพริกลงไปได้นะครับสำหรับอันนี้ก็จะเด็กๆก็ทานได้นะครับถือว่าไม่เผ็ด
ครับ ครับผมก็เป็นรสชาติที่บอกว่ากำลังดีถ้าจะชอบเผ็ดอย่างที่เชฟบอกก็ใส่ไปในตอนที่เรา
ครับ
ตำน้ำพริก
ตำน้ำพริกครับ
เลยใช่ไหมครับเอาละครับอีกหนึ่งเมนูที่เรานำมาฝากให้กับท่านผู้ชมนะครับหลายๆท่านนี่กำลังจะเข้าครัวนะครับกำลังมองหายังนึกไม่ออกเอ๊ะจะทำเมนูอะไรทานกันเย็นนี้ดีนะครับก็เราก็ช่วยคิดให้เลยนะครับกับเมนูในวันนี้ครับสตอผัดน้ำพริกกะปิกุ้งนะครับจากรายการ Menu sadah นะครับและอีกเช่นเคยครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ได้ลองหยิบนำเอาเมนูในวันนี้ไป ทำกันที่บ้านนะครับก็อย่าลืมนะครับที่จะส่งรูปเข้ามาร่วมสนุกกับทางรายการ
ครับ
Menu sadah ได้นะครับได้หลายช่องทางเลยที่ไหนบ้างครับเชฟ
ใช่ครับก็จะเป็นทางด้านแฟนเพจนะครับ Menu sadah หรือว่าจะเป็นจดหมายไปรษณียบัตรก็ได้นะครับแล้วแต่ตามสะดวกนะครับ
ครับผมรวมไปถึงท่านผู้ชมก็สามารถที่จะแนะนำติชมรายการกันเข้ามาได้นะครับหรือจะแนะนำเป็นเมนูอาหารต่างๆสูตรเด็ดเคล็ดลับต่างๆนะครับ
ครับ
เอามาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมท่านอื่นที่ชมอยู่ทางบ้านนี้ก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับท่านใดที่นำเอาเมนูไปทำก็ทางเราก็จะมีเป็นของรางวัลเล็กๆน้อยๆส่งกลับไปให้นะครับจากร้านฟาริดาช็อปครับ
ครับ ครับ
เอาละครับตอนนี้ก็มาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณกับผู้สนับสนุนรายการที่ให้มีรายการ Menu sadah รายการอาหารดีๆแบบนี้สู่สายตาท่านผู้ชมนะครับกับผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสไก่ไทยเชฟผัดทอดหมักยำทำได้หลายเมนูเลยนะครับแล้วก็นอกจากผงปรุงรสไก่แล้วยังมีผงหมักเนื้อหมักไก่รสชาติต่างๆอีกมากมายเลยนะครับให้ท่านซื้อ หาติดครัวกันไว้ได้นะครับกับผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสไก่ไทยเชฟครับ
ครับและสำหรับครัวสวยๆแบบนี้นะครับขอขอบคุณทรัพย์เจริญกรีนแลนด์รีสอร์ทรีสอร์ทสีเขียวที่นี่กรุงเทพนะครับเอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราครับ
เอาละครับท่านผู้ชมก็สามารถที่จะติดตามรายการ Menu sadah ของเราได้เป็นประจำวันไหนเวลาไหนครับเชฟ
จันทร์ถึงศุกร์นะครับ 16:30 น.ถึง 17 น.ครับ
ครับทางช่องยาตีมทีวีแห่งนี้นะครับวันนี้เราสองคนก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ครั้งต่อไปครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
Just giving one, but you're telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing it's a habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you're telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one. Everybody has known what you did.